พี่ใหญ่ขอนำเอง พี ที ที โอ อาร์ ติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟรีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ยี่สิบห้า แห่ง และสถานี quick charge ห้า แห่ง ใกล้ที่ไหนแวะลองไปใช้ที่นั่นหลังจากเป็นกระแสในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันมีคนสนใจปรับเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น แน่นอนว่าความต้องการจุดชาร์จพลังงานนั้นย่อมมีเยอะขึ้นตาม ไม่ต่างจากรถยนต์เครื่องสันดาปที่ต้องการปั๊มน้ำมันเพิ่มขึ้นเหมือนกันนั่นเอง ล่าสุดบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ เล็งเห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าได้ทดลองเปิดให้บริการสถานีชาร์จไฟแบบ quick charge ในปั๊มน้ำมันปตท.ห้า แห่ง ซึ่งแต่ละสถานีนั้นจะให้กำลังไฟ ห้าสิบ กิโลวัตต์ หัวชาร์จเป็นแบบ ซี ซี เอส Combo สอง หัวชาร์จ CHAdeMO และหัวชาร์จ เอ ซี Type สอง ซึ่งจะสามารถรองรับรถยนต์ไฟฟ้าได้เกือบทุกประเภท โดยแต่ละสถานีชาร์จจะสามารถชาร์จได้พร้อมกันทั้งสองหัวชาร์จ ระหว่าง ดี ซี และ เอ ซี สำหรับจุดให้บริการสถานี quick charge ของ โอ อาร์ ได้แก่ สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station สาขาพหลโยธิน กม ยี่สิบห้า กรุงเทพ สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกตลิ่งชัน กรุงเทพ สาขาพัฒนาการขาออกกรุงเทพ สาขาหนองแขมกรุงเทพ และสาขาแยกหาดจอมเทียนเมืองพัทยา และนอกจากสถานี quick charge ทั้ง ห้า แห่งแล้ว โอ อาร์ ยังมีจุดให้บริการสถานีชาร์จไฟแบบธรรมดาอีก ยี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศ ดังนี้นอกจากนั้นทาง โอ อาร์ ยังได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน อี วี Station ที่สามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานสถานีชาร์จ เช่น การจองช่วงเวลาในการเข้าใช้บริการสถานีชาร์จ การเปิดปิดหัวชาร์จ รวมไปถึงการชำระเงินค่าใช้บริการทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานอีกด้วยจากข้อมูลข้างต้นเราจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในไทยเริ่มขยับเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะมีเจ้าใหญ่อย่าง โอ อาร์ นำร่องแบบนี้ ไม่นานการขยายสถานีชาร์จจะแพร่หลายขึ้นอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่เป็นกังวลเรื่องสถานีชาร์จระหว่างทางเมื่อต้องเดินทางไกล ก็อาจจะคลายความกังวลได้บ้าง เพราะสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันได้ว่าเส้นทางที่จะเดินทางนั้นมีสถานีชาร์จไฟตรงจุดไหนบ้างเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับทิศทางของอุตสาหกรรมยนต์ไฟฟ้าในไทย จะไปในทิศทางไหน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ หากชื่นชอบกดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ